มา
เบิ่งเอาส่งขึ้นก่อนนะ
มาเบิ่ง
นี่กานกอินเขาต้องใช้กานกอินทรีเท่านั้น
บรรยากาศเพลลี่กำลังมาหดสวนหดผัก เออฮะใส่กาย
เพราะว่า กานกอินทรีนี่
มันดีปะ
มันดีเพราะว่ามัน
เหนียว
บ่
มันนี่
ถ้าเขาทดแล้วเขาจะสาเขากินแล้วเขาจะสามารถบินได้
อ๋อ
มันนกอินทรี ทุกคน
<laughs> อะไรนะ
เดือนมันเกิดแบบไวๆ
ฮะ
เดือน
ว้ายอันนั้นบ่เห็นเถอะเฮามาเบิ่งการหดสวนของเพลลี่มื้อนี้จะมาหดสวน ครัวอยู่ พี่เนาะปอสวนครัวเฮ็ดอยู่กลางทุ่งนาเลยแมันบ่เพลลี่นี่
พ่อพ่อพงสาลีสาลี
พงสาลีนี่มักสาลีบักงามๆตัวนี้ โอ้สาลีกำลังเป็นมานพะนะ อันนี้สาลีแบบธรรมชาติแท้ๆเลยทุกคนบ่ได้ใส่เคมีอะไรทั้งอ้าวโอ้ เบาๆเด้ โอ้ อันนี้พักอย่างนี้พักอย่างนี้เขาเอิ้นพักอย่างนี้ พักอีตู้บ่
อยากลองฮอตเบิ่งบ่ทุกคน
นี่หอมได้ไปอีตู้แบบนี้นะนี่นี่งามนี่ งามแท้งามแท้งามว่านี่อันนี้ผักสลัดนี่กำลังบ่งนี่นี่กำลัง
โอ้ยเป็นหลี
น้อยๆเนาะพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งในบางคนวิธีฮด วิธีฮดแบบใดนี่แม่ พุ่นพุ่น
Amazing ได้แบบอลังการงานใหญ่ได้มา
เออ เฮ็ดอันนั้นกับผู้ช่วยนี่นะผู้ช่วยนี่ นี่หดหดให้มันทึกนะดานานพักได้ไหมเสียน้ำได้ สิแล้วจะว่าหดมานี่ ไปเบิ่งดูพักมกกะลีมึงดูไปเบิ่งอีกบ้านหนึง มกกะลีมกกะลีมกกะลี อ๋อมกกะลีนี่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 กำลังออกนะ
โอ้
นี่ได้สองลูกเลยสองลูกมกกะลีนี่ตัวนี้กำลังจ่อกำลังเป็นนี่นี่นี่กำลังเป็นได้นี่เด้อ
ถึงก็ยัง
อันนี้เพิ่นปลูกแบบธรรมชาติแท้ๆเลยนี่เด้อ ว้าบุงเด้อมันเนี่ย นี่มักสาลีก็งามงาม
ต้นไม้แล้วรู้สึกอยากเล่นน้ำ
อยู่ในกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะ
เล่นก็เล่นนั่นแหละ
นี่นี่นี่ น้ำเมืดได้ลิ้นน้ำไหล
แป๊บ
หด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 นานนานนานตัวนั้นเดี๋ยวบริหดเถอะ เวลาน้อยบริเฮ็ดเวียกแล้วมันนี่นะ เจอของแท้มานี่ ตั้งใจมา หดพักนี่
ฮดแล้วได้คน
เอออันนั้นขนขนไก่ อืม
คนเห็นขนไก่วะ
นี่ขนไก่ ได้ขนไก่
อันนี้
ขนไก่หรือขนเป็ดนี่นะขนเป็ดได้นี่
อันนี้คือสิ่งที่อเมริกาเขาเอิ้นว่าบิ๊ก
ขนเป็ด ฮะ speak English วะ
คนอเมริกาเขามักใจคือบิ๊ก เขาเจ้าจะเอาบิ๊กเสียบใส่นี่ แล้วก็เขียน
อ่าวะ
<laughs> ให้มัน
มีประโยชน์ป่ะ
บอก
เอ้ยทิม มั่วเลย
ทีนี้ฮดแล้ว
ฮะหมดแล้ว
เออ
อ๋อ
เอามาเบิ่งนานพัก นี่นี่ทุกคน
นี่มีอย่างนี่อันนี้ต้นอย่างนี่
บ่ฮู้บรอกโคลี เหรอ
โอ้กำลังออกเลยเนาะประเทศนี่ งานไปนี่พ้นเลยนี่บัวบัวบัวแห้งอยู่เนี่ย
แหงเจเล เอ้าแหงเจเล
นี่นี่
แหงเจเลต้องฮดพักจักหน่อย
ดอกบัว อืม อ่า นี่ ทางนั้นก็ใกล้จะแล้วแหละเพิ่งได้สวนครัวประมาณนี้เลย
อ๋อทุกคนเบิ่งกันน่ะตาเว้น
อ่าตะเวนค่อยคำแรงเนาะตอนนี้เนาะตะเวนกำลังสิตกดินมาหดสวนหดผัก
นี่เห็นบอกเขาเจ้าบ่ได้หดผักเลยนี่
เออ เพราะว่า มีอันน่ะ คนสวนนี่คนสวนสองคนนี่นะนี่เลยคนสวนน้อยนี่ โอ้เก่งทีนี้นะเอาหดให้มันได้
อุ้ยแมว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 
นี่เด้อทุกคนเอา ที่ตามเบิ้งตัวกัน บรรยากาศตอนนี้แรงๆตะเวนใกล้ตกดิน สลัดก็งามงามพุ่นนะอืม สลัดได้นี่เด้อ กำลังหดใหม่ๆอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ ใส่แต่ขี้งัวขี้ควาย มาให้ นี่นี่นี่ มาเบิ่งผัก หอมป้อมตัวนี้ โอ้นี่ผักหอมป้อม กำลังหดเลยนี่ผู้หดนี่ คุณ อ่า ผักซี